ประวัติศาสตร์มักจดจำผู้ชนะ แต่มักจะลืมเลือนผู้ที่หาญกล้าท้าทายอำนาจ นี่คือเรื่องจริงของสุลต่านต่างแดน ผู้สร้างอาณาจักรของตนเองบนแผ่นดินสยาม และเกือบจะเปลี่ยนแปลงหน้าประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล เรื่องราวของเขาคือ สุลต่านสุไลมานแห่งสิงหนคร เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด ณ ดินแดนเปอร์เซียอันไกลโพ้น สุไลมานไม่ใช่เจ้าชายผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นพ่อค้าและนักผจญภัยผู้มีความทะเยอทะยานอันแรงกล้า เขาได้ยินเรื่องเล่าขานถึงความมั่งคั่งของอาณาจักรทางทิศตะวันออก โดยเฉพาะอาณาจักรสยามที่มีนครหลวงชื่ออยุธยา เป็นศูนย์กลางการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอุษาคเนย์ ด้วยหัวใจของนักสู้ สุไลมานจึงตัดสินใจละทิ้งบ้านเกิด รวบรวมพรรคพวกและขึ้นเรือใบฝ่าอันตรายของมหาสมุทรอินเดีย การเดินทางครั้งนั้นเต็มไปด้วยพายุและความไม่แน่นอน แต่สำหรับบุรุษผู้มีความฝันอันยิ่งใหญ่ มันคือการเดินทางที่คุ้มค่าที่จะเสี่ยง และในที่สุดเขาก็เดินทางมาถึงกรุงศรีอยุธยา ภาพที่เขาเห็นคือมหานครที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจินตนาการ เจดีย์สีทองอาราม พระราชวังที่โออา และเรือสินค้าจากทั่วโลกที่จอดเรียงรายกันแน่นขนัด สุไลมานเห็นความมั่งคั่ง แต่เขาก็เห็นข้อจำกัด อำนาจทั้งหมดถูกรวมศูนย์อยู่ที่ราชธานี เขาต้องการสถานที่ของตนเอง สถานที่ที่เขาสามารถควบคุมทุกอย่างได้ เขาเริ่มศึกษาแผนที่และเส้นทางการค้า จนกระทั่งสายตาของเขาไปสะดุดกับจุดยุทธศาสตร์จุดหนึ่ง เมืองท่าเล็กๆทางตอนใต้ ณ บริเวณเขาหัวแดง เมืองสงขลา มันคือประตูสู่คาบสมุทรมลายู ใครก็ตามที่ควบคุมที่นี่ได้ ก็จะสามารถควบคุมเส้นทางการค้าทั้งหมด ก่อนที่จะเดินทางไปถึงอยุธยา ณ หมู่บ้านชาวประมงเล็กๆแห่งนั้น สุไลมานไม่ได้เห็นเพียงหาดทรายและกระท่อม หากแต่เขาเห็นภาพของป้อมปราการที่แข็งแกร่ง และนครรัฐอิสระที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยน้ำมือของเขาเอง สุไลมานมิได้รีรอให้โชคชะตามาถึงตัว เขาเลือกที่จะเดินทางไปหามัน เขาอำลาความศิวิไลซ์ของกรุงศรีอยุธยา และมุ่งหน้าลงใต้สู่คาบสมุทรมลายู เมื่อมาถึงเขาหัวแดง สุไลมานมิได้ใช้กำลังเข้ายึดครอง หากแต่ใช้สติปัญญาของพ่อค้าและนักการทูต เขาเข้าพบเจ้าเมืองสยามในท้องถิ่น เจรจาขอตั้งสถานีการค้า โดยอ้างถึงผลประโยชน์มหาศาลที่อยุธยา